โอ้พระพลายโปรยพลิ้วปลิวสะบัด หอมข้าวผัดโชยมาน่ากินเหลือ หอมอะไรไปเสียสิ้นกลิ่นแก้มเจือ หอมจึงเหลือลอยมาแกงปลาทู โอ้พิพิธพิพักดังดอกอ้อ พอเปิดหม้อก็เห็นเป็นขาหมู พี่อยากจะเข้าไปทักแม่โฉมตรู พอมองดูแกงเลียงข้าวเกลี้ยงชาม สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ผมหลอบบางพูนนะครับ วันนี้ นอกจากรถบรรทุกที่เคยรีวิวกันไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีรถเป็นปิกอัพนะครับขนาดเล็กนะครับ เป็นรุ่น หัวเก๋งแชสซีของเรานะครับ รุ่นนี้สามารถต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะพื้นเรียบหรือว่าเป็นกระบะมีหลังคาแบบนี้นะครับ สำหรับตัวถังประเภทนี้นะครับ เป็นกระบะบรรทุกพื้นเรียบนะครับ คำว่าพื้นเรียบก็คือ ภายในจะสังเกตนะฮะไม่มีโป่งล้อ นะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เป็นแบบพื้นเรียบหรือเป็นพื้นลายกันลื่นแบบนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ลักษณะของการใช้งานของแต่ละ บุคคลนะครับ สเปคของรถกระบะนี้นะครับ ความยาวของเขาจะอยู่ที่2 เมตร20นะครับ แล้วก็ความสูงของตัวถังนะครับของหลังคาตั้งแต่พื้นเลยนะฮะจนถึงหลังคาอยู่2 เมตร 10นะครับ ลูกค้าใช้บรรทุกสินค้ากลุ่มตู้เซฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับเขาก็เลยเหมาะนะครับ ด้านข้างนะฮะผมพามาดูตัวนี้จะเป็นข้างผ้าใบ นะครับ ตัวนี้จะปิดโปรทิปลงมาหน่อยแล้วก็เป็นข้างผ้าใบมีตะขอเกี่ยวให้นะครับ ต่อ ลักษณะแบบนี้สวยงามแล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถ สปาร์ค 1.9 เป็นหัวเก๋งแคสซีนะครับ รุ่นนี้เรามีราคาพิเศษนะครับ แล้วก็สามารถต่อตัวถังเป็นพิเศษได้ นอกจากที่เป็นกระบะบรรทุกพื้นเรียบ มีหลังคา เราสามารถต่อเป็นแบบตู้เย็นตู้แห้งแบบนี้ได้ครับ สำหรับรถ ประเภทนี้นะครับ แคมเปญเรามีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น1นะครับ เราสามารถในส่วนของการนำตัวถัง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะพื้นเรียบมีหลังคา หรือว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แห้งอะไรพวกนี้สามารถร่วมกับตัวรถยื่นกู้กับไฟแนนซ์ได้นะครับ อย่างที่2นะฮะเรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมประกันภัยชั้น1นะครับ ตัวนี้จะคุ้มครองตัววัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นของเรานะครับ อย่างที่3นะฮะหรือเราสามารถผ่อนนานสูงสุดได้ยัน 84 เดือน กลุ่มผู้ประกอบการท่านใดหรือลูกค้าท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีความสงสัยหรือมีข้อซักถามเกี่ยวกับการต่อตัวถังนะครับ ผมนะฮะหลอดบางพูนนะครับ 0894447256 0894447256 ยินดีนะครับ พร้อมให้คำปรึกษา ทุกคำถามนะครับ ผมนะครับหลอดบางพูนฝากอย่างนี้นะครับ ฝากช่องทางของ หลอดบางพูนนะฮะชื่อในช่องของ YouTube นะครับ ฝากไว้นิดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมหลอดบางพูน ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ คิดถึง ISUZU ครั้งใด ไว้ใจหลอดบางพูน ผมเองหลอดบางพูน ไม่รู้จักเราก็รักกันได้ สวัสดีครับ